สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอาทิตย์วันที่ 15 กันยายน 2024 วันนี้เป็นอาทิตย์ที่ 24 ในเทศกาลธรรมดา วันนี้จะขอนำเอาบทอ่านจากบทเทศเรื่องชุมพบาลโดยนักบุญออกุสตินพระสังฆราชมานะครับ ท่านสอนไว้และบอกไว้ว่าเราเป็นคริสตชนและเป็นผู้นำด้วย ท่านเคยได้ยินได้ฟังบ่อยๆว่าความหวังของเราทั้งหมดอยู่ในพระคริสต์เจ้า พระองค์ทรงเป็นสิริรุ่งโรจน์แท้จริงและเป็นความรอดของเรา ท่านเป็นฝูงชุมพาของชุมพบาลที่ดี พระองค์ทรงดูแลอิสราเอลและทรงเลี้ยงประชากรของพระองค์ บางคนอยากมีชื่อว่าเป็นชุมพบาล แต่ไม่ยอมทำหน้าที่ของชุมพบาล เราจงฟังเสียงเรียกของพระเป็นเจ้าตรัสกับชุมพบาลเหล่านี้ ทางประกาศกท่านจงฟังด้วยความตั้งใจ ข้าพเจ้าฟังด้วยความกลัวจนตัวสั่น พระวาจาของพระเจ้ามาถึงข้าพเจ้าตรัสว่าบุตรแห่งมนุษย์จงทำนายต่อสู้ชุมพาบาลของอิสราเอลและจงพูดกับชุมพาบาลของอิสราเอลด้วย พี่น้องที่รักท่านฟังบทอ่านเมื่อครู่นี้ข้าพเจ้าตั้งใจจะพูดกับท่านตามบทอ่านนี้ พระเป็นเจ้าจะทรงช่วยข้าพเจ้าให้พูดความจริง ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้พูดด้วยอำนาจของข้าพเจ้าเอง เพราะข้าพเจ้าพูดด้วยอำนาจของข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าก็จะเป็นชุมพบาลที่เลี้ยงตัวเองไม่ใช่เลี้ยงฝูงชุมพาอย่างไรก็ตาม หากถ้อยคำของข้าพเจ้าเป็นของพระเป็นเจ้าก็เป็นอาหารเลี้ยงท่านไม่สำคัญว่าใครจะเป็นผู้พูด พระเจ้า พระเป็นเจ้ายังตรัสอีกว่าโอ้ชุมพบาลของอิสราเอลที่เลี้ยงแต่ตัวเองชุมพบาลมีหน้าที่ต้องเลี้ยงฝูงชุมพาไม่ใช่หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งชุมพบาลแท้เอาใจใส่ฝูงชุมพาไม่ใช่เอาใจใส่ตัวเองนี่เป็นสาเหตุใหญ่ที่พระเป็นเจ้าทรงลงโทษ ชุมพบาลเพราะเขาเอาใจใส่ตัวเองแทนที่จะใส่ใจฝูงชุมพาใครเล่าเป็นคนที่เลี้ยงตัวเองเป็นชุมพบาลที่อัครสาวกบรรยายไว้ว่าทุกคนที่แสวงหาสิ่งที่เป็นของตัวเอง และไม่แสวงหาสิ่งที่เป็นของพระคริสต์เจ้าเราต้องแยกหน้าที่ที่พระเป็นเจ้าประทานให้แก่เราเป็นสองทัศนะคือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอย่างกวดขันหน้าที่ซึ่งพระเป็นเจ้าประทานให้ด้วยเกียรติยิ่งใหญ่ของพระองค์ไม่ใช่ตามความเหมาะสมของเราเอง ทัศนะที่หนึ่งก็คือในฐานะที่เราเป็นคริสตชน ทัศนะที่สองก็คือในฐานะที่เราเป็นผู้นำเราเป็นคริสตชนสำหรับตัวเราเอง ส่วนเราเป็นผู้นำสำหรับพวกท่าน กล่าวคือเราเป็นคริสตชนเพื่อประโยชน์ของเราเอง แต่เราเป็นผู้นำ เพื่อประโยชน์ของพวกท่าน หลายคนมาหาพระเป็นเจ้าในฐานะเป็นคริสตชนไม่ใช่นะในฐานะที่เป็นผู้นำบางทีเขาก็เดินอย่างทางอย่างสบาย เพราะแบกสัมภาระน้อย ในฐานะที่เราเป็นคริสตชน เราต้องให้การกับพระเป็นเจ้าด้วยชีวิตของเรา แต่ในฐานะที่เราเป็นผู้นำเราต้องให้การกับพระเป็นเจ้าด้วยการจัดการของเราครับพี่น้องวันนี้ก็ดูเหมือนว่านักบุญออกุสตินนั้นนักปราชญ์พระศาสนาจักรจะพูดเน้นนะครับในบทอ่านต่างๆในพระศาสนาจักรเราได้ยินเสมอนะนายชุมพบาลแล้วก็ฝูงชุมพาเขาเปรียบเทียบสมัยนั้นสมัยพระเยซูเจ้าก็คือมีการเลี้ยงแกะ ชุมพาก็คือแกะนายชุมพบาลก็คือผู้ที่ดูแลฝูงแกะผู้เลี้ยงแกะนะคนเลี้ยงแกะนั่นแหละนะ แล้วก็จะเปรียบเทียบพระเป็นเจ้าก็จะเปรียบเทียบว่าพระเยซูเจ้านะเป็นนายชุมพบาลหรือพระเป็นเจ้าเป็นนายชุมพบาลดูแลฝูงแกะคือดูแลประชาชนนะในเวลาเดียวกัน พระองค์ก็สอนพระองค์ก็บอก ในท่ามกลางชาวยิวในสมัยนั้นก็มีหัวหน้ามีผู้นำก็เปรียบเสมือน นายชุมพบาล ก็เตือนพวกเขาบอกว่าต้องเป็นนายชุมพบาลที่ดีเหมือนที่พระเยซูเจ้าทรงเป็นไม่ใช่เป็นนายชุมพบาลที่เห็นแก่ตัวที่เอาแต่ได้เอาแต่ตนเองอะไรต่างๆอันนี้ก็คงไม่ใช่นะครับก็เป็นคำสอนที่เหมาะสมนะที่ดีสำหรับพวกเราทุกคนเลยนะไม่ใช่เฉพาะ พระสังฆราชนักบวชหรือว่าพระสงฆ์อะไรเท่านั้นแต่ว่าสำหรับพวกเราทุกคนด้วยแต่เป็นต้นสำหรับพวกเราที่เป็นพระสังฆราชเป็นนักบวช เป็นพระสงฆ์เนี่ยนะเราก็ได้รับการเรียกและเลือกจากพระเป็นเจ้าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำอย่างเป็นทางการก็ว่าได้เพราะนั้นต้องเป็นนายชุมพบาลที่ดี ทำอะไรบ้างเนี่ยเราคงไม่ต้องสาธยายแล้ว เราทราบแล้วเพียงแต่ว่าเราทำไหมทำมากทำน้อยแค่ไหนคืออุทิศตนแล้วก็เป็นเครื่องมือที่พระเยซูเจ้าที่พระเป็นเจ้าทรงมอบให้ทรงมอบหมายให้เราในวันบวชหรือในวันปฏิญาณตนอะไรต่างๆเหล่านี้ นะเราได้ออกจากตนเองเราได้ตายจากตนเองเราได้ ตัดใจจากสิ่งของต่างๆจากตัวเองแล้วก็มีชีวิตอยู่เพื่อดูแลผู้อื่นเพื่อผู้อื่นตามที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงบอกทรงสอนเราหรือเปล่านี่เป็นหน้าที่ที่เราต้องคิดนะสำหรับผู้ที่เป็นนักบวชเป็นพระสงฆ์อะไรก็ตามสำหรับพี่น้องที่เป็นฆราวาสเราก็มีหน้าที่ตรงนี้เหมือนกันนะเราเป็นผู้นำในสังคมเล็กๆอาจจะในบ้านของเราเป็นบิดามารดาพี่ป้าน้าอาอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีหน้าที่นะหรือว่าครูบาอาจารย์อะไรก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลและเอาใจใส่ ผู้ที่เราต้องดูแลรับผิดชอบให้เขาเจริญชีวิตและเขาก็เจริญชีวิตที่ดีใช่ไหมเราเป็นนายจ้างมีลูกจ้างเราก็ให้ความยุติธรรมกับลูกจ้างของเราอะไรต่างๆเหล่านี้นี่ก็รู้อยู่แล้วนะพวกเรารู้อยู่แล้วแต่ว่าเราทำได้ไหมทำได้มากได้น้อยแค่ไหนอันนี้เป็นเรื่องของทุกๆคนแต่ละคนต้องพิจารณาตนเองนะครับในช่วงนี้ เราเป็น นายชุมพบาลที่ดีเราเป็น ชุมพบาลหรือเป็นฝูงแกะที่ดีไหมอะไรไหมเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ได้ยินบ่อยๆได้ยินได้ฟังแล้วก็นำไปปฏิบัตินะครับ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด